คือเป็นแบบเป็น
ขายแบบลำยองใช่ใช่ใช่
ขายแบบลำยองอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
แม่ของเรามีอะไรบ้างอะที่เราจะขายอะ
สวิตแลบไงลูก
สวิตแลบเหรอ
ใช่ลูก
อ๋อ อันนี้ไงที่แม่ใช้ทุกวันอะแล้วแม่ก็ให้แบบลำยองใช้ด้วย มีหน้าล่ะพี่สันน่ะติดใจ
อ
อะ
อ่า
ืมพี่สันก็เพิ่งพาคมแฝกมาเหมือนกันลูก
คนทั้ง <laughs> คนทั้งตลาดเนี่ยติดลำยองก็เพราะว่าสวิตแลบนี่แหละ
อ่ะอันนี้อันนี้เมาเลเวลหนึ่งขอเมาเลเวลห้า
เออ โอ๊ยตายละ
อุ้ยคุณไม่ค่อยดื่มเอาเอาขอไอ้นั้นหน่อยที่ไม่ค่อยดื่ม
เออลำยองดื่มไม่เป็นนะคะ แต่ลำยองทาครีมเป็นนะคะ
ทาคิ
ลำยองทาครีมเป็น ลองทาดูสิคะ
ได้เลยลำยอง
อืมดูสิ โอ๊ยตายละยิ่งทายิ่งสวยอ่ะ
เออ
โอ๊ยตายละ
ตายตาย
โอ๊ยตายละโอ๊ยอื
เอ
ม
ยอะไรใหม่ๆเวอร์
ไม่น่าเชื่อใหม่มากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ในใจเจนนี่จำได้ทุกฉากเหรอ
จำได้หมด
จำได้ทุกฉาก